วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆมาลอยกระทงที่บ้านกันค่ะลอยกระทงสไตล์บ้านมิลินนะคะอ่ามิลินพักอ่ะ วันนี้ทำอะไรบ้างมีใครมาบ้าง
วันนี้มีคุณตาคุณยายมีมียูป๊าป๊ามามีค่ะ
ทำอะไรกันคะตอนนี้
กำลังลอยกระทงค่ะ
แล้วก็ปู่ย่า
แล้วก็ปู่ย่าด้วยค่ะ
มีใครอีก
ขอให้
ย่าอะไร ย่าดา
ย่าดาขอให้บ้านอื่นมีงานด้วยนะคะ
แล้วก็มิลินก็เห็นกระทงด้วยเอ้ยไม่ใช่เห็นพระจันทร์ด้วยใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวให้บ้าน
พระจันทร์สวยมาก
ให้บ้านอื่นเปิดเพลงลอยกระทงเยอะๆนะคะ
ค่ะ
จะได้จะได้มีวันไหนด้วยค่ะ
แล้วก็อธิษฐานขอพร
ขอพรทุกอย่างได้เลยค่ะขอพรพระจันทร์ด้วยนะคะ
ขอพรว่าอะไรคะ
ขอพรว่า ถ้าใครเป็นเด็กดีจะได้ของขวัญด้วยนะคะตอนนี้
นี่ แม่อันนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ
เด็กๆกำลังจะเล่นนะคะ
นี่หายไปไหน
เดี๋ยวพวกหนูต้องไป
แม่อันนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพวกหนูต้องไปซื้อของขวัญอย่าลืมอธิษฐานด้วยนะคะ
หายไปไหนแม่ แม่อันนี้หายไปไหน แม่อันนี้หายไปไหน
กระทงจะสวยอยู่แล้วค่ะ
แม่อันนี้หายไปไหน
กระทงสวยมากเลยค่ะเด็กๆถ้าใครยังไม่ได้ซื้อกระทง
แม่อันนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ